เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วว่ามีการคูณ วี ไอ พี สามเท่า มันคืออะไรล่ะครับ ก็คือเราเติมเท่าไหร่ มันก็จะคูณค่า วี ไอ พี ไปสามเท่า เติม หนึ่งพัน คูปองเข้าพันหนึ่ง แต่ วี ไอ พี นั้นจะเด้งจาก หนึ่งพัน เป็น สามพัน ไม่งงเนาะ เราก็จะไป วี ไอ พี สิบ ได้ง่ายขึ้น ถ้าเราเติมสัก สามหมื่น อะนะ มันก็จะคูณสาม ก็อู้เกือบ เก้าหมื่น ตรงๆไม่อ้อมค้อมกับกิจกรรมนี้นะ ไอ้หน้าเหี้ย ขอพูดหน่อยเถอะ แสนหนึ่งเนี่ยให้กูได้พูดได้บ่นหน่อย สายเติมนี่แบบว่า โอ้โห ถ้าไม่รักจริงนี่อยู่ไม่ได้นะ ดูแต่ละอย่างที่เซิร์ฟไทยเราแม่งทำดิ เหมือนตอนนี้มีแค่เซิร์ฟไทยนะที่ วี ไอ พี มันคูณสามอ่ะ ดูก็รู้ว่าหิวตังค์ ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าเวียดนามกับไต้หวันเขามีไหมนะ แต่ถ้าไม่มีแปลว่าเซิร์ฟไทยแม่งน่าเลือดจัด ตั้งแต่เวลาพาสสองเดือนแล้วมึงยังจะมา วี ไอ พี คูณสามฮัลโหล ขอโทษนะคนที่เขาเติมเป็นแสนอ่ะ เขาควรจะมีอะไรที่มันมีของสมน้ำหน้ากูหน่อย ใช่ ให้มันมีของสมหน้าว่ากูเติมเยอะหน่อย วี ไอ พี มันคือยอดสะสมมันไม่ควรมีอะไรมาคูณ ทำอะไรไม่มีอะไรเกรงใจคนที่เขาอุตส่าห์เติมเกมมาเยอะเลยนะ บางคนก็จะแบบว่า โหอะไรอย่างเงี้ยให้สายเติมน้อยเขามีสิทธิ์หน่อย อะไรก็สายเติมน้อยแล้วผู้เล่นที่มันเติมเยอะๆเนี่ยเขาไม่มีหัวใจเลยเหรอ ความจริงสายเติมนี่คือจุดล่างสุดของห่วงโซ่อาหารแห่งการดูแลเอาใจใส่เลยนะ เกมอะมาสนใจแต่ผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นที่กลับมาเล่น คุณสังเกตกิจกรรมดูดิ ไอกิจกรรมหาเนี่ยเติมโค้ดเนี่ย ถ้าคุณไม่ใช่ผู้เล่นที่กลับมาเล่นหรือผู้เล่นใหม่ แม่งตัวคูณอย่างน้อย กูจะได้กี่ชาติ หรือจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลย ไอกิจกรรมสุ่มโกโจ กูเห็นกันเกลื่อนเฟซ กดฟรีครับ กดฟรี อุ๊ย กดฟรี ได้มาสองอันเลย โอ้โห กูนั่งกดฟรีตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้าย รู้ไหม มันไสยเวทการันตีให้กูหนึ่ง โอ้โห น้ำตากูจะไหล และที่เห็นกดได้ฟรีกันอะ วี ไอ พี อย่างมากสุดก็แค่สามอะ ส่วนใหญ่ที่โดนแดกกันเรียบกระดานเนี่ย เจ็ดทั้งนั้น รู้ว่าบ่นไปมันก็ไม่ช่วยหารอะไรหรอก ตั้งแต่วันพาสองเดือนแล้ว แต่ก็ต้องหาที่ระบายอ่ะ มันน่าน้อยใจอ่ะ อุตส่าห์มีสิ่งที่เรียกว่า วี ไอ พี ที่แบบว่าสะสมยอดเติมให้รู้สึกว่าเออสิ่งที่เติมไปเนี่ย อย่างน้อยได้ของตอบแทนนะ แต่สุดท้ายของตอบแทน ก็กลับมาคูณบ้าๆบอๆให้ได้ง่ายขึ้น แล้วคนที่เติมก่อนหน้าล่ะ ไอคนที่เติมเยอะๆ วี ไอ พี สิบทั้งหลายอ่ะ มันก็ต้องรู้สึกน้อยใจกันบ้างแหละ ขึ้นอยู่กับว่าความน้อยใจแต่ละคนมันมากน้อยแค่ไหน ฉันน่ะโคตรน้อยใจเลย โห เหมือนเกม ไอเดน เขาจะมีระบบคล้ายๆกันอย่างนี้ใช่ไหม ขอถามหน่อย ฉันไม่ได้เล่น Identity นะ มันมีไหมไอ้พวกคูณยอดเติมเนี่ย คูณแต้มเติมเนี่ย มีไหม หรือมีแค่ อาร์ วี ครั้งแรกในชีวิต อืม และนี่คือความในใจของสายเติมอย่างฉันนะแสนหนึ่งมึงให้กูได้พูดไม่ต้องมาบอกว่าคนซื้อไม่บ่นคนบ่นไม่ซื้อ ไอ้คำพูดเนี่ยโคตรไร้สาระเลยทำไมกูต้องเสียตังค์ซื้อ skin ที่กูไม่ชอบเพื่อที่กูจะสามารถบ่นได้ไม่สวยกูก็บอกไม่สวยไม่ชอบกูก็บอกไม่ชอบทุกคนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ คนที่บ่นนะไม่ซื้อเขาอาจจะเป็นสายเติมเยอะเลยก็ได้แต่สายเติมแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนจะเป็นสายเติมแบบว่ากูจะซื้อทุกอย่างที่เกมออกแต่สายเติมบางคนจะเป็นแบบว่าฉันจะซื้อทุกอย่างที่สวยและคุ้มค่าพอที่จะจ่ายตังค์ ลูกฉันต้องสวยที่สุดอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาแซะว่าคนซื้อไม่บ่นคนบ่นไม่ซื้อแสนหนึ่งนะให้กูได้บ่นได้ด่าหน่อยเถอะ ฉันไม่ได้เลียแข้งเลียขาเกมไปแล้วอะไรดีฉันก็ชมอะไรห่วยฉันก็ด่าอืม ลงคลิปเสร็จมีดราม่าแน่นอนแต่ฉันไม่สนฉันแค่อยากระบายความอัดอั้นเริ่มเจ็บคอแล้วตอนนี้ก็พี่ว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน รู้ว่าบ่นไปไม่ช่วยอะไรแต่แค่อยากระบายอะนะ คราวหลังถ้าแม่งเอา skin ป้ายแดงมาขายส่งกูก็ไม่แปลกใจแล้วแหละ